โอ้ วันนี้อยู่ในป่านะครับ วันนี้มายิงนกนะครับ มากับเซียนนะครับ พี่วันชัย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กี่ตัวนะครับ นี่ครับ ป่าอเมซอน
แถวๆนี้นะ
นี่คือกล้วยป่านะครับ ปืนลมครับ ปืนลม โอ้ เอ้ย ต้นมะเดื่อนะครับ สีบัวบัว นะครับ เต็มต้นเลยนะครับ นี่สุกหมดแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็สุกหมดแล้วนะครับ ชิมดูนะ ว้าว เป็นไง ว้าว ก็เดี๋ยวลองกินดูนะ กินดูนะครับ นี่ครับ ไม่ค่อยหวานครับ เอาใหม่ลูก นี่ครับ ออกเปรี้ยวๆนะครับ โอ้ย ยุงเยอะมาก มารอนกนะครับ นกไม่มา กินก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยยิง ไม่ค่อยอร่อยนะครับ ต้นนี้ สัตว์ป่ามันจะชอบไหมเนี่ย ไม่ค่อยอร่อย นะ กินไปสี่ห้าลูกนะ ก็ข้างในโอเคนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยหวานเหมือนปีที่แล้วนะ สงสัยปีนี้น้ำเยอะเกินไปครับ ฝนตก ปีที่แล้วแห้งแล้งก็เลยน่าจะหวานครับ ก็เดี๋ยวไปลองดูต้นอื่นๆดูนะครับ โอเคครับ นี่คือเขาทำที่ซ่อนไว้นะครับ เราอยู่ที่นี่เราก็ยิงนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นมะเดื่อข้างหน้าเราใกล้ๆนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็มีต้นนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ครับ ยิงได้ทั้งสองต้นครับ โอเค ก็ ในป่าใหญ่เลยนะครับ มี ไม้ไผ่ ต้นไม้ เต็มไปเลยนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ ปีนี้ไม่เผาป่าก็เลยไม่ค่อยแห้งแล้งนะครับ โอเคครับผม
เนื้อหมูป่า หมูป่า
เป็นมื้อที่อร่อยมากครับ นานๆออกมาคือ ปีนี้เพิ่งมานะครับเนี่ย เพิ่งมาป่า ก็ ใช้ได้นะครับ